สวัสดีครับคุณผู้ชมผมต้นนะฮะอยู่กับผมที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพเหมือนเช่นเคย สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบแปด ตุลาคมทุกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมมีรถหลุดจองอีกหนึ่งคันสำหรับ Toyota Fortuner สองจุด ห้า จี เกียร์ธรรมดาสวยๆคันนี้นะฮะปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ สวยงามนะเพิ่งหลุดจองมาล่าสุดนี้เองวันนี้มาแจ้งข่าวดีสำหรับลูกค้าที่กำลังรอคอยคันนี้หรืออยู่นะฮะหรือว่าพลาดโอกาสในตอนแรกไปวันนี้หลุดจองแล้วนะครับ Toyota Fortuner สองจุด ห้า จี ปี สองพันสิบสาม ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นโฉมหน้าแชมป์นะครับสีบรอนซ์ ชุดโคมไฟหน้าเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะฮะมาพร้อมตัวไฟสปอตไลท์ นะกระจังหน้าเป็นโครเมียมโฉมหน้าแชมป์สีบรอนซ์เงินสวยใสเลยล้อแม็กอัลลอยเดิมๆจากศูนย์ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว มาพร้อมยาง Bridgestone นะฮะแล้วก็ตัวกาบบันไดข้างเป็นสีดำเดิมๆจากศูนย์เลย กระจกมองข้างพับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างด้วยแล้วก็ตัวภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยแล้วนะฮะคันนี้ สองจุด ห้า จี ปี สองพันสิบสาม นะครับตัวเกียร์ธรรมดา นะฮะคันนี้สวยๆเลยนะฮะ วันนี้มาแจ้งข่าวดีสำหรับลูกค้าที่กำลังรอคอยคันนี้อยู่หรือพลาดโอกาสคันนี้ไปในตอนแรกนะครับวันนี้หลุดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตัวปี สองพันสิบสาม สองจุดห้า ตัว G ใครชอบเกียร์ธรรมดาใครชอบขับแบบว่า ชอบเกียร์ manual ขับสนุกสนุกต้องคันนี้เลยนะฮะรถครอบครัวราคาประหยัดนะครับ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นปรับโฉมให้เรียบร้อยแล้วสวยกริบเลยนะภายในหุ้มเบาะให้ใหม่นะหุ้มเบาะหนังให้ใหม่นะครับ สวยใสนะดูแลรักษาง่ายนะครับเบาะหนัง หุ้มให้ใหม่เลยคอนโซลด้านหน้าสวยงาม นะฮะเป็นเกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะครับ เครื่องเล่นนะครับเป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ็ม พี สาม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะด้านซ้ายควบคุม เพิ่ม volume ลด volume ได้นะครับ แล้วก็แผงประตูเนี่ย สวยงามนะฮะคอนโซลตกแต่งไปด้วยสีเทาสลับกับสีเบจ นี่ครับสวยงาม ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถปี สองพันสิบสาม นะฮะรุ่น สองจุดห้า ตัว G เชื้อเพลิงดีเซลรถเดิมๆนะฮะรถเดิมๆ สวยงามเดิมๆปรับสภาพให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานหลุดจองมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับวันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคมนะฮะเวลาประมาณ สี่โมงกว่าๆนะฮะ มาแจ้งข่าวดีสำหรับลูกค้าที่พลาดโอกาสในตอนแรกของคันนี้ไปนะครับ นี่นะครับสวยงามนะฮะ Fortuner เกียร์ธรรมดาน่าใช้นะครับขับสนุก นะใครชอบเกียร์ธรรมดาขับสนุกแบบนี้ต้องคันนี้เลยมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะฮะ สำหรับ Fortuner เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ก็มาพร้อมตัวเซ็นเซอร์กะระยะให้สองจุดด้านหลัง ล้อยางอะไหล่มาครบเลยนะฮะ ป้ายทะเบียนนะฮะรอการเปลี่ยนป้ายเป็นกรุงเทพอยู่นะฮะตอนนี้กำลังดำเนินการเปลี่ยนป้ายเป็นกรุงเทพให้นะฮะรถเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็เพิ่งปรับสภาพเสร็จ บางคันเนี้ยลูกค้าจองตั้งแต่ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ นี่ครับสวยใส สปอยเลอร์ไฟเบรกตัวที่สามครบนะฮะกระจกหลังมีตัวไล่ฝ้าให้ด้วยนะฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังให้ สองจุด นี่นะครับล้อยางอะไหล่ครบนะฮะ นี่ครับด้านหลังนะฮะสวยงามเดิมๆเลยตัวเบาะ นะเราหุ้มหนังให้ใหม่นะฮะแล้วก็ตัวหัวน็อตต่างๆเดิมใสไม่มีรอยขันไม่มีรอยประแจ เดิมใสสวยงามเลยวันนี้วันที่สิบแปดนะฮะถ้าใครพลาดโอกาสในตอนแรกต้องรีบโอนจองล็อกรถไว้ด่วนๆเลยเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้าต่างจังหวัดนะฮะโอนจองล็อกรถ ห้าพัน บาทแล้วเตรียมเอกสารรอจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับคันนี้ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถครอบครัวอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งปี สองพันสิบสาม รุ่นขายดีตอนนี้ Fortuner ของเรานะฮะ มีกี่คันก็ติดจองหมดเลยนะฮะผม ลูกค้าช่วงนี้ หารถครอบครัวกันเยอะมากเลยนะฮะ มาไวออกไวมากแล้วก็แจ้งข่าวดีคันนี้หลุดจองแล้วนะฮะใครสนใจรีบเลยนะครับ Fortuner สองจุด ห้า จี เกียร์ธรรมดานะครับปี สองพันสิบสาม ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจรีบด่วนนะฮะ ตัวแหลกหลังคาเป็นแบบสีดำแบบยกนะฮะสวยงาม คันนี้ขับสนุกนะฮะออกต่างจังหวัดขึ้นเขาขึ้นดอยสบายนะฮะ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้เกียร์ manual ขับสนุกมากๆเลยนะครับ ราคาก็ย่อมเยาวด้วย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สีบรอนซ์เงินสวยใสนะครับดูแลรักษาง่าย ล้อแม็กอลลอยเดิมๆนะครับคันนี้ ตัวบันไดข้างเดิมๆนะฮะ วันนี้มาแจ้งข่าวดีกับ เอฟ ซี Fortune เกียร์ธรรมดานะครับใครรออยู่นะฮะไม่ควรพลาดเลยคันนี้ นี่นะครับด้านในก็ปรับสภาพให้ใหม่สวยกิ๊บเลย ได้เบาะหนัง นะหุ้มเบาะหนังให้ใหม่นะครับ สวยใสเลยนะครับคันนี้ นี่ครับ แผงประตูก็หุ้มให้ใหม่ด้วยนะครับผมนี่ครับดูแลรักษาง่ายนะฮะ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทรถนะฮะดูหน้าปัดเรือนไมล์กันอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับคันนี้นะฮะเจ้า Fortune เกียร์ธรรมดา สองจุด ห้า จี ปี สิบสาม ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท หลุดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้วันที่ สิบสาม ตุลาคมนะครับใครสนใจรีบด่วนนะครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับค่อนข้างจะหายากแล้วก็มาไวไปไวนะฮะ แจ้งก่อนนะว่ามาไวไปไวมากนะครับ นี่ฮะ สตาร์ทรถกันเลยนะครับนี่ฮะเลขไมล์ก็ใช้งานเดิมๆ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลรถปี สองพันสิบสาม นะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้ไม่มีกอไมล์นะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นี่นะครับสวยงามเดิมๆนะครับ นี่นะครับสวยงามเดิมๆเลยคันนี้นะฮะใครสนใจรีบด่วนเลยนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นตัวเปิดแอร์หลังนะครับ แล้วก็ตัว parking sensor ตัวนี้นะฮะ เวลาเราไม่ต้องการใช้เราก็ปิดนะฮะ ตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ ตรงนี้ ที่จุดบุหรี่นะครับผม แล้วก็ตัวสายเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี นะ ตัวแอร์เป็นแอร์อนาล็อกแบบนี้นะครับผม ก็สไตล์ใครถ้าเกิดใครใช้ตัว Vigo อยู่ก็จะเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ก็ได้ตัว เจ็ดที่นั่งพื้นฐานรถกระบะนะฮะ วิสัยทัศน์การขับขี่ดี นะ เป็นรถยกสูงนะครับ ค่อนข้างหายากสำหรับรุ่นนี้นะครับผมมาไม่บ่อยนักนะครับ แล้วก็ลูกค้าต้องการใช้งานตัวเกียร์ธรรมดาคันนี้เหมาะเลย ได้รถครอบครัวไปใช้งานนะฮะ ต่างจังหวัดก็ใช้งานสบายๆเลยใครชอบเกียร์ธรรมดานะฮะ สองจุดห้า จี ดีเซลด้วยนะครับ สวยใสคันนี้นะฮะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ หลุดจองแล้วนะครับ ใครสนใจต้องรีบเลยนะฮะคันนี้นะฮะ ตัวเบาะเราหุ้มให้ใหม่ สวยใสเนียนกริบเลยนะครับ นี่นะฮะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ Toyota Fortuner สองจุดห้า จี เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบสาม ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถหลุดจองนะครับ วันนี้อัปเดตวันที่ สิบแปด ตุลาคม เวลาประมาณ สี่โมงครึ่งนะฮะ สี่โมงเย็นของวันจันทร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนะฮะ ถ้าใครสนใจต้องรีบเลยนะฮะ ช้าไม่ทันนะครับ คันนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ เลขไมล์เดิมๆ ไมล์แท้ไม่มีกอไมล์ นะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอไมล์นะครับ นี่ครับ ปรับสภาพให้สวยใสพร้อมใช้งานเลย เป็นรถที่หายากนะครับ แล้วก็ราคาย่อมเยาด้วย สิ้นปีนี้นะฮะ ใครอยากได้รถครอบครัว และอยากได้เกียร์ธรรมดาไปขับ พาครอบครัวไปเที่ยวนะฮะ นั่งสบายๆ ต้องคันนี้เลยนะครับ ราคาประหยัด ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่ครับ สวยใสเลยนะฮะ ปรับสภาพให้ใหม่ สวย สวยงาม นะ เพดานสะอาดสะอ้านดี ตัวเบาะสะอาดนะฮะ ดูแลรักษาง่ายขึ้น หุ้มเบาะหนังให้ใหม่นะครับ นี่ครับ ใครสนใจคันนี้รีบเลยนะครับ ตอนนี้หลุดจองแล้วนะฮะ แจ้งข่าวดีนะครับ ใครสนใจเกียร์ธรรมดา ใครหาเกียร์ธรรมดาอยู่ ไม่ควรพลาดเลย คันนี้สวยจริงๆนะฮะ ใครที่พลาดช่วงแรกนะครับ วันนี้ยังทันนะฮะ รีบโอนจองล็อกรถไว้นะฮะ ห้าพัน บาท และเตรียมเอกสารจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะฮะ ต่างจังหวัดกรุงเทพปริมณฑล เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่เลยนะฮะ รู้ผลทราบผลภายใน สาม วันนะฮะ สิ้นปีใหม่นี้เอารถไปเที่ยวไปใช้งานนะฮะ ราคาเบาๆ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าห้าเก้า เดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างของห้องเครื่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมตามมาเลยครับ เอาละครับมาดูโครงสร้างห้องเครื่องของเจ้า Fortuner สองจุด ห้า จี Diesel เกียร์ธรรมดานะครับ ปี สองพันสิบสาม คันนี้กันต้องบอกเลยว่าโครงสร้างเดิมนะฮะเราเน้นรถโครงสร้างเดิมนะฮะรายละเอียดตัวคานหน้าเดิมๆนะฮะตัว Serial Number ต่างๆ เม็ดอาร์คสวยเดิมอยู่ครบ สติกเกอร์นะกันขอบยางยังอยู่เลย นะครับคานหน้าเดิมตัวโค้ดต่างๆนะฮะตัว R ตัว L ต่างๆอยู่ครบเลย นะครับ การันตีเลยว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตีลังกากับเครื่องกับสีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะฮะ ตัวเครื่องนะฮะเป็นตัวเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะครับขนาด สองจุดห้า ลิตรเชื้อเพลิงดีเซลนะฮะ ขับเครื่องสองล้อแบบเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด นะฮะโค้ดต่างๆอยู่ครบเลยนี่ครับ นะฮะแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะฮะรายละเอียดสวยงามเดิมๆเลยนะครับ นี่ฮะสวยงามเดิมๆเลยนะครับ รถสวยนะครับคุณภาพเกรด A ฝากระโปรงเดิมแท้โรงงาน สติกเกอร์ตรงนี้ยังอยู่เลยนะฮะ นี่ฮะเม็ดอาร์ครอยซีลตะเข็บเดิม นะครับคันนี้ ใครที่พลาดช่วงแรกไว้นะฮะดูคลิปนี้จบแล้วนะฮะรีบโอนจองล็อกรถไว้ด่วนเลยนะฮะเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ วันนี้เราแจ้งรถหลุดจองถ้าใครสนใจวันนี้รีบเลย นะครับฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะใส่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยอัปเดตรับชมก่อนใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะฮะสอบถามมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก หรือว่าแอดไลน์ลิงก์ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะผมทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้คลิกเข้าไปที่ลิงก์ไลน์นะฮะเพิ่มเพื่อนทักทายเข้ามาได้เลยนะฮะ ชอบคันนี้โอนจองของรถมา ห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันปิดท้ายกันอีกสักครั้งหนึ่งครับผมตามมาเลยครับ มาดูรอบคันของความสวยงามของเจ้า Fortuner Manual คันนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะรอบคันปิดท้ายกันนะย้ำนะฮะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้หลุดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วใครสนใจต้องรีบนะครับแอดไลน์สอบถามรายละเอียดการโอนจองได้เลยนะครับและเตรียมเอกสารรอจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับต่างจังหวัด และปริมณฑลนะวิ่งจากนั้นถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับนี่ครับความสวยงามของเขานะฮะปรับสภาพให้เรียบร้อยแล้ว ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเลขไมล์เดิมๆไมล์แท้ไม่มีกอไมล์ ใช้งานไปอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลนะฮะ เกียร์ธรรมดาหายากมากๆเลยรุ่นนี้นะครับผมปรับสภาพให้พร้อมใช้งานนะฮะ สวยงามนะครับ รีบเลยนะครับคันนี้ถ้าใครสนใจรีบเลยนะครับ นี่ฮะ วันนี้นะครับวันจันทร์ที่สิบแปดตุลาคมนะครับเวลาประมาณสี่โมงครึ่งนะครับ ใครสนใจคันนี้รีบเลยนะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ หลุดจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับตัว Fortuner สองจุดห้า ตัว G เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบสาม สีบรอนซ์เงินสวยใส ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับอัปเดตรับชมก่อนใครสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนพร้อม Fortuner คันนี้ถ้าใครสนใจรีบจองเข้ามานะครับจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนสวัสดีครับ